สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ของ ชิโร่หมูน้อยผู้น่ารักนะครับ วันนี้อ้ายดินดำกำลังมาสอน ให้ หัดเดินหัดจูงนะครับ มาเดินมา นี่ฮะ วันนี้ออกมาเดินสนาม <laughs> ดินแล้วนะฮะ มาเดินมาลูกมาเดินมา เริ่มจูงได้แล้วครับ เดี๋ยวสักหน่อยจะสอนให้กระโดดเหมือนกระต่าย <laughs> FC ลืมติดตามนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปจูงเล่นแถวถนนคนเดินถนนผ้าคามนะฮะ หรืออาจจะพาไปเดินตลาดก็ได้ เร็วๆนี้ฮะโอ้โหนี่ สามารถจูงได้ เอามีอาหารให้หน่อยมาโอ้เก่งเก่งเก่งมาลูกมามามา เดี๋ยวนะฮะทีนี้ จะสอนให้วิ่งนะครับ มาหนึ่งสองสามวิ่งเร็ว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 วิ่ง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  อันนี้สอนวิ่งครับ เอากลับมาเอาวิ่งอีกวิ่ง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 โอ้โห โอ้เหนื่อยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจชิโร่ด้วยนะฮะเดี๋ยวต่อไปจะสอนให้กระโดดเหมือนกระต่าย นะครับลอดห่วงแล้วก็สไลเดอร์ลงน้ำอะไรพวกนี้นะฮะรอติดตามนะครับกับอ้ายดินดำกับ ลูกชายหล้าชิโร่หมูน้อยผู้น่ารักครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ โอเค